สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย ebay Amazon นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ebay ประจำวันที่ 5 เมษายน 2563 นะครับ พวกเราอยู่ในช่วงกักตัวอยู่ที่บ้านว่างๆ ก็เข้ามาดูคลิป oatonline ด้วยนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนหาของผ่านขายผ่าน ebay Amazon นะฮะ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย แล้วก็หลักสูตรเราตอบโจทย์เพื่อนๆที่ว่าไม่รู้จะขายอะไร เพราะเรามีเครื่องมือช่วยที่จะชี้เป้าสินค้าให้กับเพื่อนๆครับอ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะ เป็นหมวกแก๊ป ก็ง่ายๆนะไม่ต้องคิดมากนะฮะ นี่ซูมให้เลยเห็นไหมหมวกนะครับ หมวกนี้ขายดีแค่ไหนฮะ จริงๆผมเตรียมข้อมูลเมื่อคืนนะมันอาจจะมีออกแบบสดๆเลยนะฮะ 57,110 บ้า แล้วก็เพิ่งขายออกชั่วโมงที่แล้วนี่ผมแคปเมื่อคืนนะฮะ บ้าไปแล้ว ขาย 250 จริงๆ หมวกแก๊ปนี่ถ้าผลิตเองนี่ก็ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ส่งง่ายๆ ไม่ต้องมีลายอะไรก็ได้นะเห็นไหม 50,000แล้วไม่ใช่ 5,000 พูดผิด 50,000 เดี๋ยวอย่าเพิ่งดูเฉลย ไปดูก่อนนะ นี่คือเมื่อคืนนะ ไม่ใช่ของวันนี้ผมยังไม่ได้ refresh นะครับ แต่เอาเมื่อคืนก่อน เดือนเมษาเพิ่งผ่านมา 5 วันนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ตาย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  31 32 33 โอ้ย ไม่ต้องดูแล้ว ขายดีโคตร ขายดีโคตรโคตรอ่ะ 5 วันนี้แม่งขาย 30 ชิ้น บ้าไปแล้ว จัดเฉลยเลย U04042020555S นะครับ นี่เป็นของค้างเมื่อวาน แต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ มันเลยค้างมา เพื่อนๆครับ หมวกตัวเดียวตัวนี้ทำให้รวยได้จริงๆ แต่ถ้าอยากรวยมากขึ้น คุณต้องวิเคราะห์สินค้าที่เคยขายได้ คุณต้องวิเคราะห์ keyword อย่างดี สิ่งที่ได้คืออะไรครับ คุณลงไป 600 ชิ้น ยอดขายเป็นแสน แต่ขายไม่ได้ 7 ชิ้น ตอบโจทย์เรื่องอะไรครับ บางคนซื้อของมาเต็มบ้านขายไม่ได้เลย แต่เพื่อนคนนี้เห็นไหม ลงไป 600 อย่าง ขายไม่ออกแค่ 7 อย่าง แถมรายได้ทั้งเป็นแสน ดูคนนี้นะฮะ ลง 174 ชิ้น ขายไม่ออกแค่ 8 ชิ้น ผมว่าปัญหาอีกเรื่องหนึ่งของคนทำ ebay นะครับ ซื้อมาแล้วกองเต็มบ้าน แต่ถ้าคุณวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword นอกจากคุณจะไม่กองเต็มบ้านแล้ว ยอดขายของคุณจะแจ่มด้วย เพราะฉะนั้นวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword นะครับ และปัญหาของกองเต็มบ้านของคุณจะไม่มีครับ หลักสูตร oatonline ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ครับ และผมมั่นใจว่าคุณทำเองกับเรียนหลักสูตร oatonline เนี่ย จะทำให้คุณมีรายได้จาก ebay ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยเนี่ยโตกว่าคุณทำเองอย่างน้อยก็ต้อง 3 4 5 เท่าครับ สนใจหลักสูตรนี้นะฮะ จับมือทำผ่าน Skype เรียนผ่าน YouTube นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะ เครื่องมือเนี่ยแหละที่จะทำให้คุณเจอสินค้าขายดี บวกกับของไม่ต้องกองเต็มบ้านนะครับ โปรโมชั่นเรามีอยู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนๆไปอ่านเองได้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเรื่องเกี่ยวกับโปรโมชั่นได้ คลิกเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com คลิกเพิ่มเพื่อนนะครับ เข้ามาคุยกับเราทาง Line แอดหรือ Line Official Account นี่แหละ พิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline โทรมาก็ได้ครับ 088861616 เราทำคลิปทุกวันครับ เพราะฉะนั้นผมฝากติดตาม YouTube ด้วยนะฮะ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย เรามีโซเชียลFacebook Twitter Instagram oatonline search ได้เลยครับว่า oatonline นะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแต่หลักๆนะฮะ YouTube เป็นหลัก เพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ